สวัสดีครับ ผมสิงห์ อินทรชูโตครับ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ สาขานวัตกรรมอาคาร แล้วก็เป็นประธานกรรมการ Thailand Green Design Awards สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยครับ แต่ละปีนะครับคนจะพูดถึงเรื่องเทรนด์เยอะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย megatrend คือสิ่งที่เป็นแนวโน้มของโลกที่จะไม่เปลี่ยนแปลง อย่างหนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดคือเราเรียกว่า urbanization หรือการขยายตัวของเมือง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลมาก การจะสร้างเมืองแต่ละแห่งเนี่ยเราต้องดึงเอา ภูเขา เอาหิน เอาต้นไม้ เอาทรัพยากรต่างๆเนี่ยจากโลกนี้เยอะ ฉะนั้นมันมีอีกอย่างหนึ่งครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคือเกี่ยวกับเรื่องปัญหาขยะล้นโลก เกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่มากับ สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะเป็น megatrend ที่จะมี Impact กับชีวิตของมนุษย์มากๆเลยครับ ทีนี้พอเรามีการขยายตัวของเมืองมากๆเข้าเนี่ยเราทราบดีว่าทรัพยากรต่างๆในโลกนี้มีจำกัด แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยภายในเวลาเวลาแค่ เจ็ดสิบ ปีข้างหน้า ทรัพยากรที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ย ไม่น้อยกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ อย่างจะหายไป เช่นตะกั่ว ดีบุก แม้แต่ฟอสฟอรัสก็จะหายไปในอีก เจ็ดสิบ ปีข้างหน้า สิ่งเหล่านี้เป็นการที่เราเลยมีการเริ่มคิดกันครับว่าเป็นไปได้ไหมว่าขยะที่เราทิ้งมากๆเนี่ยจากงานก่อสร้าง จากบ้านเรือน จากโรงพยาบาล จากชุมชนเนี่ยเอากลับมาวนใช้ อีกหลายๆรอบได้ไหม ฉะนั้นเราจะได้ยินคำว่าเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ circular economy บ่อยขึ้นเรื่อยๆในอนาคต และนี่คือจุดที่โลกเราเชื่อว่าถ้าเราสามารถจะเอาทรัพยากรมาหมุนเวียนใช้ได้หลายๆรอบ โอกาสที่โลกนี้จะฟื้นคืนตัวได้เนี่ยมันยังพอมีอยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดเราใช้แบบ linear คือใช้แล้ว ทิ้งไป ใช้แล้วทำเสร็จทิ้งไปเนี่ยมันกลายเป็น linear process คือ โลกนี้คงจะรับต่อไปไม่ไหว เวลาเราพูดถึงเรื่องการเอาขยะหรือว่าของเหลือใช้เนี่ยเอากลับมา เราจะนึกถึงคำว่า reclaim reuse recycle จะคุ้นกันมากนะครับ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยเราพบว่าเรา reuse ให้เต็มที่ เรา recycle ก็เต็มที่แล้วเนี่ยทำไมอุตสาหกรรมนี้ ถึงยังไม่เติบโตมากกว่านี้ มันเลยเกิดแนวคิดใหม่ครับว่าดีไซเนอร์เนี่ยอาจต้องเข้าไปอยู่ในกระบวนการที่เอาขยะกลับมาใช้ด้วย ตรงนี้เราเรียกว่า upcycling ก็คือว่าผลิตภัณฑ์ที่เอามา recycle ปกติเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องความสวยงามเท่าไหร่ แต่สนใจเรื่องการกลับมาสู่กระบวนการผลิตอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วครับ เราก็จะเริ่ม หาวิธีการเพิ่มความสวยงามให้โดนใจลูกค้าหรือ customers มากขึ้น ตัวนี้เรียกว่า upcycling ก็คือเป็นอุตสาหกรรมใหม่เลยที่ผนวกศาสตร์และศิลป์เข้าด้วยกัน พร้อมๆกันทำให้เราแปลงขยะที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นของแบบธรรมดาอย่างเงี้ยจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้ก็จะเอาพวกสิ่งเหล่านี้มาแปลงมาเป็น cutting board ต่างๆ ที่มีสีสันมากมายนะครับ หรือว่าออกมาเป็นกระถางนะครับที่ดูแล้วน่าใช้นะครับ หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเอ้ยเก็บขวดมาเอามาทำเสื้อผ้าก็เยอะ แต่หลายๆครั้งเนี่ยครับเราสามารถทำพรมคุณภาพสูงได้ โดยที่จริงๆแล้วนี่คือขยะจากทะเล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีรูปลักษณ์ได้หลายแบบ และมีความนุ่มน่าใช้เหมือนเหมือนพรมทั่วไป ที่จริงแล้วมันคือพรมคุณภาพดีมาก เพราะว่าการรีไซเคิล เส้นใยจากพลาสติกเนี่ยมันเป็น ความรู้ที่เรามีอยู่แล้วนะครับและเป็นความรู้ที่มาชัวร์แล้วด้วยฉะนั้นเราสามารถจะปรุงเส้นใยเหล่านี้ให้ ฆ่าแบคทีเรียได้ ปรุงให้ฆ่าไวรัสได้ และแถมเติมความสวยงามด้วยการ อันนี้เราเรียกว่า cut piles ก็คือว่าทอแบบที่ ใช้ยิงด้วยด้วยด้วยปืน อันนี้อาจจะการใช้ทอด้วยกี่ทั้งรูปลักษณ์ก็จะต่างกันนะครับ หลายๆอย่างที่ที่เราจะเห็นในโลกของของอนาคตนะครับ จะมาจากการออกแบบ จากเศษวัสดุหรือจากขยะเยอะมากๆ เพราะในอนาคตผมมั่นใจแล้วดีไซเนอร์จะไม่มี virgin materials ไม่มีของที่ขุดถลุงมาใหม่ ให้ใช้อย่างฟุ่มเฟือยเหมือนในอดีตครับ โอ้ถ้ามีคนถามว่าในอนาคต อองค์กรต่างๆ จะสนใจเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า circular economy ไหม ผมฟันธงได้เลยว่าทุกองค์กรในอนาคตอันใกล้ จะต้องให้ความใส่ใจกับเรื่อง circular economy ต้องใส่ใจการใช้ทรัพยากรที่คุ้มที่สุด เอามาวนเวียนใช้คุ้มที่สุด ประเด็นที่มันยากตอนนี้ไม่ใช่เขาไม่สนใจ เขายังไม่มีกระบวนการที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถเอาสิ่งเหล่านี้กลับมาใช้ได้ เช่น ขยะของเขาเองเนี่ยเครื่องจักรของเขายังแก้ไม่ได้ แต่มันมีเครื่องจักรของบริษัทอื่น ๆ ที่สามารถจะแก้ได้ ปัจจุบันเนี่ยสองบริษัทนี้ยังไม่เจอกัน หรือในทั้งระบบเนี่ยอาจจะมีเป็นร้อยๆบริษัท เขาไม่ได้มาคุยกัน ไม่ได้มาเจอกันฉะนั้นเศรษฐกิจเหล่านี้เนี่ยมันไม่เกิดไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่สนใจ มันไม่เกิดเพราะว่าเขายังไม่ได้ต่อกัน จิ๊กซอว์ยังไม่ต่อ ตอนนี้ผมรอภาครัฐมากๆครับที่มาช่วยต่อจิ๊กซอว์ตรงนี้ เพราะภาคเอกชนเนี่ยเขาไปได้เร็ว แล้วก็ไปได้ไกลพอสมควรครับ คือตอนนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า circular economy เนี่ยหรือเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยมันจะ ไม่ใช่ระบบที่จะมีแต่ผู้ชนะเท่านั้น มันจะมีผู้แพ้ในระบบ ฉะนั้นคนที่กระโดดเข้ามาในระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน จะต้องอยู่ในระบบที่รัฐจะต้องช่วยเหลือด้วย ผู้ที่เข้าไปก่อน ตอนนี้คืออุตสาหกรรมพลาสติก ประโยชน์ของเขาคือทรัพยากรของเขาเนี่ยรีไซเคิลง่าย เทคโนโลยีของเขาเนี่ยจริงๆแล้ว mature แล้ว ฉะนั้นประโยชน์ของเขาคือทั่วโลกตอนนี้ พยายามจะบอกว่าถ้าใครมีวัสดุที่มาจากเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือเทคโนโลยีที่หมุนหมุนเวียนกลับมาใช้เนี่ยจะได้เปรียบทางการค้ามากกว่าผู้ที่ใช้วัสดุจาก Virgin Materials อันนี้คือสิ่งที่กฎของเช่น European Union บอกว่าเขาจะขอ prefer แบบนี้ นี่คือข้อดีของผู้ที่กระโดดเข้าไปณตอนนี้ แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ฮะอยากจะบอกไม่อยากจะหลอกว่าทุกคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยจะสามารถเป็นผู้ชนะก่อนได้ท่านผมผมอยากจะเน้นตรงนี้ว่าเราควรที่จะลดการแข่งขันและเพิ่ม partnership เพิ่มเพื่อนในระบบ เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราสามารถที่จะลดความเสี่ยงต่างๆ จะมีคนที่ได้กำไรมหาศาลจากเศรษฐกิจหมุนเวียนขณะเดียวกันก็จะมีคนที่กำไรเท่าๆเดิม และมีบางคนที่แทบจะไม่ได้กำไรหรือขาดทุนด้วยซ้ำ โดยเฉพาะกลุ่มบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการล้างทำความสะอาด เขาอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากการที่เราเศรษฐกิจมันหมุนเวียนกันอยู่ แต่สิ่งเหล่านี้คือรัฐต้องเข้ามาช่วยอุ้มครับคือผมมองอย่างนี้เลยครับว่าในเมื่อเราต้องใช้เศษวัสดุอยู่แล้ว ที่เอากลับมาเพิ่มมูลค่า เราก็รู้ว่า upcycling เนี่ยต้องใช้การออกแบบ ต้องใช้ความเข้าใจที่ผู้ใช้เนี่ยเห็นแล้วไม่รู้สึกว่ายี่มันคือขยะนะครับ ฉะนั้นมันเป็นความสำคัญนะครับที่เราจะต้องในอนาคตทุกองค์กรควรที่จะลงทุนลงแรง จัดงบประมาณในการสร้างทีมวิจัย ทีมนักออกแบบของตัวเองด้วย ไม่ได้หมายความว่าต้องมีครบนะครับ แต่ควรที่จะมีเพื่อสื่อสารกับองค์กรอื่นๆ ที่เขาจะมีทีมวิจัยและทีมออกแบบอยู่เช่นกัน ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะเหมือนกับฟังเขาคุยกัน แต่เราจับประเด็นไม่ได้ ฉะนั้นนี่คือความโชคดีของผม ที่ผมเป็นสถาปนิกเป็นนักออกแบบด้วย และอยู่ในมหาวิทยาลัยที่ต้องทำวิจัยควบคู่ไปด้วย ฉะนั้นมันเลยเป็นส่วนผสมที่ทำให้เกิด upcycling ขึ้นมาในอุตสาหกรรมการออกแบบและการก่อสร้างครับในองค์กรใหญ่ๆ เราจะได้ยินคำว่า ซี อี โอ แน่ๆ คือ Chief Executive Officer ซี เอฟ โอ คือ Finance ซี เอ็ม โอ คือเกี่ยวกับ Marketing ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องมี ซี ดี โอ คือ Chief Design Officers เพราะงานดีไซน์เป็นส่วนหนึ่งของการเข้าใจว่าระบบที่มันควรจะไปในขณะที่ทรัพยากรขาดแคลนเนี่ยมันจะไปในแนวของ mass production อย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมี taste ต้องมีการมองในเชิงการแก้ปัญหาของทั้งระบบ เราจะได้ยินคำว่า design thinking design thinking เนี่ยไม่ใช่แค่ดีไซน์เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับ แต่มันคือการออกแบบทั้งระบบ ในการเข้าใจถึงผู้ใช้ เข้าใจมี empathy สำหรับคนในสังคม เพื่อจะพัฒนา วัสดุใหม่ อุปกรณ์ใหม่ เครื่องมือใหม่ อาหารแบบใหม่ขึ้นมา ให้ตรงกับ วิถีชีวิตของสังคมในยุคนั้นๆ ฉะนั้น ซี ดี โอ เนี่ยจะเป็นคีย์ สำคัญในโลกแห่งอนาคต เพื่อจะบอกว่าจริงๆแล้วของแบบนี้เนี่ยมันควรที่จะ คิดแบบไหน stakeholder ที่จะมาช่วยกันคิดเนี่ยควรจะมีใครบ้าง คนจะรู้สึกยังไงเมื่อเห็นของแบบนี้ เราจะต้องเห็นภาพรวมทั้งหมด ไม่ใช่เฉพาะเห็นในเชิงของ efficiency หรือการเงิน เท่านั้นครับ งานดีไซน์เนี่ย มันจะช่วยให้คนอยากจะใช้ สินค้า อยากจะกินอาหารที่เรากำลังนำเสนอ อยากที่จะเข้าไปในสถานที่ที่เราบริการนะครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นผลพวงของ การที่เราคิดเชิงระบบทั้งหมดนะครับ คนอาจจะเข้าใจว่าอยู่ในโลกของการตกแต่งภายใน โลกของแฟชั่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าควายเหล็ก ที่มันไถนาได้ดี แล้วมันสวยด้วยเนี่ยจริงๆไร่นาประเทศไทยเนี่ยก็กลายเป็นซีนารีที่สวยงามได้เช่นกัน การชงกาแฟใช่ครับให้วิศวกรมาออกแบบเครื่องกาแฟเลยก็ได้ แต่ถ้ามีดีไซเนอร์มาช่วยเราจะเกิดเครื่องกาแฟที่มูลค่า ห้าแสน เจ็ดแสน หนึ่งล้านอย่างที่เราเห็นปัจจุบันที่อิตาลีทำออกมาแบบ ราวกับว่ามันคือ ศิลปกรรมชิ้นเอกนะครับนั้นผมว่างานดีไซน์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ทำให้ ปัญหาสิ่งแวดล้อมถูกแก้ไปด้วย โดยที่ผู้ที่จะมาร่วมในอุดมการณ์การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือคนทั่วไปธรรมดานั่นแหละที่ ไม่ได้คิดถึงการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมแต่ชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้าเขาชอบที่ใจเขาครับ ผมได้ดีใจมากที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สร้าง Thailand Green Design Award ขึ้นมา มันเป็นเวทีที่ผมคิดว่าเพื่ออนาคตจริงๆ ก็คือว่า เวทีนี้เนี่ยต้องการสนับสนุนผู้ประกอบการนะครับแล้วก็นักศึกษาที่ต้องการที่จะนำไปสู่อุตสาหกรรมใหม่ๆที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมฉะนั้นเวลาเราพูดถึงเรื่อง Thailand Green Design Award เนี่ยไม่ใช่เราจะ compete หรือว่าประกวดงานศิลปะ หรือประกวดงานที่ทำมาชิ้นเดียวแล้วจบ แต่เป็นการประกวดทั้งนวัตกรรมที่เกิดขึ้น และแนวทางหรือแนวคิดที่จะไปขยายผลต่อในเชิงพาณิชย์ได้ นี่คือโลกแห่งอนาคตครับ เพราะว่าถ้าเราสามารถที่จะเอาเศษวัสดุกลับมาสร้างรายได้ และมีชีวิตที่ดีขึ้น ใครๆก็อยากทำ ฉะนั้นผมว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่ที่น่าตื่นเต้น แล้วอยากให้คนเนี่ยมามาร่วมเยอะๆ เพื่อจะให้หาแนวทางร่วมกัน และหาวิธีการสนับสนุนต่อไป แล้วก็ในปีนี้เนี่ยเราก็โชคดีมาก ที่มีผู้สนับสนุนวัสดุที่แก้ยากมาก คือพวกกล่องบรรจุภัณฑ์ ยู เอช ที นะครับที่ประกอบด้วยหลายชั้นของวัสดุมาก ทั้งมันแก้ปัญหายาก แล้วยังเป็นปัญหาอยู่ปัจจุบัน เราก็จะคิดว่า Thailand Green Design Award เนี่ยจะเป็นเวทีในการหาแนวคิดใหม่ในแก้ปัญหา ยู เอช กล่อง ยู เอช ที แบบนี้นะครับ เราคาดหวังว่า เราจะเห็น การนำไปใช้ที่หลากหลายที่สร้างสรรค์มากขึ้นกว่าที่เห็นในอดีต เพราะกล่องแบบนี้ครับกระดาษก็ใช้ได้ ฟอยล์กับพลาสติกที่เคลือบอยู่ก็ใช้ได้ เราก็เลยจะเห็นพวกวัสดุต่างๆ เช่น เอามาอัดเป็นแผ่นนะครับ หรือเอามาทำเป็นผงนะครับ มาเป็น compound เพื่อฉีดขึ้นรูปใหม่ หรือเอามา extrude เป็นชิ้นงานยาวๆได้ นี่ผมก็คิดว่า อยากจะคณะกรรมการทุกคน ก็รอที่จะเห็นคนที่สนใจรักสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีความเป็นนวัตกรอยู่ด้วยเนี่ยมาช่วยแก้ปัญหา บรรจุภัณฑ์แบบนี้ครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะมาติดต่อรับ วัสดุเหล่านี้ได้ที่ KAPI ครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะกรรมการมีความคาดหวังชัดเจนมากนะครับ ว่าเราอยากจะได้ผลงานที่มีศักยภาพในการต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้ เพื่อที่เราได้สนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ เราอยากได้ผลงานที่ สร้าง Impact ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมจริงๆ คือแก้ปัญหาที่เป็น Pain Point ของสังคมจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงาน เรื่องมลภาวะ เรื่องขยะก็แล้วแต่เรื่องสุขภาพ สิ่งเหล่านี้ผมผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ กรรมการต้องการจะเห็นมากที่สุดครับ Thailand Green Design Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รับสมัครถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ครับ